อุปมาแห่งสังขาร ภิกษุทั้งหลาย บุรุษผู้หนึ่งมีความต้องการด้วยแก่นไม้ เสาะหาแก่นไม้ เที่ยวหาแก่นไม้อยู่ เขาจึงถือเอาขวานอันคมเข้าไปสู่ป่า เขาเห็นต้นกล้วยต้นใหญ่ในป่านั้น ลำต้นตรงยังอ่อนอยู่ ยังไม่เกิดแกนไส้ เขาตัดต้นกล้วยนั้นที่โคน แล้วตัดปลาย แล้วจึงปอกกาบออก บุรุษนั้นเมื่อปอกกาบออกอยู่ณที่นั้น ก็ไม่พบแม้แต่กระพี้ของมัน จะพบแก่นได้อย่างไร บุรุษผู้มีจักษุตามปกติเห็นต้นกล้วยนั้น ก็เพ่งพินิจพิจารณาโดยแยบคาย เมื่อบุรุษนั้นเห็นอยู่ เพ่งพินิจพิจารณาโดยแยบคายอยู่ ต้นกล้วยนั้นย่อมปรากฏเป็นของว่างของเปล่า และปรากฏเป็นของหาแก่นสารมิได้ไป ภิกษุทั้งหลาย ก็แก่นสารในต้นกล้วยนั้นจะพึงมีได้อย่างไร อุปมานี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย อุปไมยก็ฉันนั้น คือ สังขารทั้งหลายชนิดใดชนิดหนึ่งมีอยู่ จะเป็นอดีต อนาคต หรือปัจจุบันก็ตาม เป็นภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม มีในที่ไกลหรือที่ใกล้ก็ตาม ภิกษุสังเกตเห็นการเกิดขึ้นแห่งสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ย่อมเพ่งพินิจพิจารณาโดยแยบคาย เมื่อภิกษุนั้นสังเกตเห็นอยู่ เพ่งพินิจพิจารณาโดยแยบคายอยู่ สังขารทั้งหลายย่อมปรากฏเป็นของว่างของเปล่า และปรากฏเป็นของหาแก่นสารไม่ได้ไป ภิกษุทั้งหลาย ก็แก่นสารในสังขารทั้งหลายเหล่านั้นจะพึงมีได้อย่างไร